สวัสดีตอนเช้านะฮะ วันนี้มาปลูกซ่อมนะครับ ปลูกแก้ ตรงนี้อ้อยไม่ค่อยดี ลุกทิ้งใหม่ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูอ้อยที่เราปลูกไว้เมื่อสามสัปดาห์ก่อนนะฮะ เริ่มขึ้นแล้วนะครับ สามสัปดาห์นะฮะ เริ่มขึ้นนะเป็นทิวนะ เริ่มเป็นทิวแล้วครับ ยี่สิบกว่าวัน ยี่สิบเอ็ดวัน อันนี้อ้อยเริ่มขึ้นแล้วนะครับ ผ่านไปแล้วคราวนี้ก็ต้อง ถึงตอนปฏิบัตินะฮะ คราวนี้ก็หาเงิน ซื้อปุ๋ยมาใส่นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะบอกวิธีหาเงินมาใส่ปุ๋ยนะครับ หาเงินมาซื้อปุ๋ยใส่นะฮะ โดยไม่ต้องควัก ทุนตัวเองนะครับ คลิปนี้ขออนุญาตจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ